ใช้งานปาร์ตี้ได้ เอาไว้เล่นสด folk song ก็ไหว หรือใช้ในงานร้านอาหารก็เอาอยู่ นี่คือ River G สิบสอง ครับ ลำโพงที่รวมทุกอย่างไว้ในตู้เดียว ลำโพง River G สิบสอง เป็นลำโพงแบบคอลัมน์มีแอมในตัวนะครับ ขนาดเล็กใช้งานง่ายมากๆครับ เพียงเสียบปลั๊กเสียบสายสัญญาณก็สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากนะครับ เพราะว่ามีทุกอย่างอยู่ในตู้เดียวอยู่แล้ว เหมาะกับงานหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ ทั้งงานดีเจนะครับผมงานดนตรีสด folk song ตรงนี้ก็สามารถรองรับได้เช่นเดียวกัน หรือว่าเอาไว้ใช้งานร้านอาหาร ร้านกาแฟนะครับผมตัวนี้ก็มีดีไซน์ที่ดีนะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้เกะกะมากจนเกินไปนะครับ หรือว่าใครที่เอาไว้ใช้งานประชาสัมพันธ์ออกบูธนะครับ งานสัมมนางานห้องประชุมต่างๆ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันครับ ด้วยจุดเด่นของลำโพงตัวนี้นะครับที่มีราคาที่ไม่สูงมากนักนะครับ ถือว่าเป็นลำโพงรุ่นเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เป็นลำโพงในเรทราคาเริ่มต้นนะครับ เทียบกับหลาย ๆ ตัวในตลาดเนี่ย ตัวนี้จะถือว่าราคาถูกมาก ๆ เลยทีเดียว และน้ำเสียงของลำโพงตัวนี้นะครับ ถูกใจหลาย ๆ คนมาก ๆ นะครับ ผมมียอดขายเยอะมากถล่มทลายมากนะครับผม ใครได้ฟังเนี่ยก็ต้องชอบหรือว่าหลงไหลในเสียงของเจ้าตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูกันที่สเปคกันบ้างดีกว่านะครับลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงมีแอมในตัวนะครับ โดยที่แอมในตัวเนี่ยมีกำลังขับค่อนข้างสูงมากๆเลย หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์รวมทั้งตู้นะครับผม ให้เสียงที่ค่อนข้างทรงพลังมากๆนะครับ รองรับงานดนตรีสด folk song ได้นะครับ รองรับงานอีเวนต์เปิดเพลงดีเจอย่างเงี้ยได้เป็นอย่างดีเลย โดยที่กำลังขับสูงขนาดเนี้ยทำให้ความดังสูงสุดของตู้เนี้ยได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดี บี เอส พี แอล เลย และตัวตู้นะครับออกแบบเป็นแบบ สาม ทางนะครับ ก็คือมีเสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบสเนี่ยครบในตู้เดียวในชุดเดียวเลยนะครับผม เสียงเบสเนี่ยเขาจะใช้เป็นดอกขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ซึ่งให้เสียงเบสที่ค่อนข้างลึกและก็นุ่มนวลมากๆนะครับ ลงลึกได้มากสุดเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ต่อมาที่เสียงกลางนะครับ เสียงกลางจะใช้เป็นดอกคอลัมน์ขนาด สี่ นิ้วจำนวน สี่ ดอกเรียงกันเป็น array แบบนี้นะครับผม แล้วก็มีการ curve ด้วยนะ มีการโค้งเล็กน้อยนะครับ การ curve เนี่ยช่วยทำให้เสียงทั้งพื้นที่ใกล้พื้นที่ไกลนะครับ ได้รับความถี่ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงทั่วทั้งงานเนี่ยจะค่อนข้าง linear มากเลยทีเดียว รวมถึงการเรียงกันเป็น array นะครับทำให้มีมุมกระจายเสียงที่แคบด้านบนกับด้านล่างเนี่ยเสียงจะไม่ไปกระทบพื้นกับเพดานมากนักนะครับ ช่วยลดเสียงก้องสะท้อนภายในห้องได้ระดับหนึ่งเลย ส่วนเสียงแหลมนะครับจะอยู่ทางด้านบนตรงนี้เป็นขนาด หนึ่ง นิ้วจำนวน หนึ่ง ดอกนะครับ ช่วยให้เสียงมีความฟุ้งฟิ้งเป็นประกายมากขึ้นนะครับ ใครชอบฟังเพลงเนี่ยผมบอกเลยว่าเสียงแหลมตัวนี้มีความใส ละเอียดมากๆ และด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับก็จะมี ดี เอส พี ฝังเข้ามาในตู้ด้วยนะครับ ดี เอส พี เนี่ยช่วยในการปรับเสียงนะครับของตู้ให้มันมีความเนียนมากขึ้น ให้เสียงมันดีมากขึ้นนะครับ และเทคโนโลยีหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เอฟ ไอ อาร์ นะครับผม โดยเทคโนโลยี เอฟ ไอ อาร์ เนี่ยส่วนใหญ่จะมีในลำโพงรุ่นสูงๆเท่านั้นนะครับผม แต่ตัวนี้ยัดเข้ามาให้ด้วยนะครับ เอฟ ไอ อาร์ เนี่ยจะช่วยทำให้เสียงมีการตอบสนองที่ค่อนข้างราบเรียบทั้งเฟสและความถี่นะครับ เพราะฉะนั้นตู้นี้เวลาฟังเนี่ยเสียงเนี่ยจะค่อนข้างเนียนมากๆนะครับ ฟังดูสบาย ฟังแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีความ distort ของเสียงนะครับ เสียงจะดูเป็นธรรมชาติมากๆ ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากๆเลย และ ดี เอส พี ในตัวนะครับยังมีโหมดการใช้งานให้เลือกถึง สี่ แบบนะครับในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป อย่างเช่น ดี เจ เราก็สามารถปรับโหมดนี้ในการใช้งานแบบ ดี เจ หรือว่าเปิดเพลงที่ต้องการเบสหนักๆได้ หรือว่าถ้าเกิดใครเอาไว้เปิดเพลงนะครับก็ปรับไปที่ Music ได้เหมือนกัน ตัว preset เนี้ยก็จะตอบสนองการเปิดเพลงได้เป็นอย่างดีนะครับ หรือว่าใครเอาไว้ใช้เล่นสดนะครับก็ปรับไปที่ preset Live ได้นะครับ ถ้าเกิดใครใช้ไมค์เป็นหลักนะครับ ก็สามารถเปิดไปที่ preset Speech ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เสียงพูดเนี่ยมันมีความเคลียร์ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง และการเชื่อมต่อต่างๆนะครับของตู้ลำโพงตัวนี้ก็มีให้ครบครันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งบลูทูธแล้วก็การเสียบสายนะครับ เราสามารถเปิดบลูทูธเข้าไปที่ตู้ใบนี้ได้ตรงๆนะครับผม โดยที่บลูทูธเนี่ยสามารถใช้งานในโหมด ที ดับเบิลยู เอส หรือว่า True Wireless Stereo ได้อีกด้วยนะครับ สามารถใช้ลำโพง สอง ใบ แล้วก็สามารถลิงก์บลูทูธกันได้เวลาที่เปิดเพลงเนี่ยก็จะออกเป็นแบบ Stereo Channel เลย และช่องเสียบสายสัญญาณแบบอนาล็อกทางด้านหลังนะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ ทั้งเป็น combo jack นะครับที่สามารถเสียบได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็แจ็คที่เป็น ที เอส ที อาร์ เอส นะครับ รองรับการใช้งานร่วมกับมิกเซอร์หรือว่าการเสียบไมค์โดยตรงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน และสายเปิดเพลงนะครับผมที่มีให้ใช้ทั้ง aux แบบ สามจุดห้า นะครับ หรือว่าเป็นสายแบบ อาร์ ซี เอ ขั้วขาวแดงก็มีให้ใช้นะครับ อย่างครบครันเลยทีเดียว และมีช่องเชื่อมต่อสัญญาณ output ทางด้านหลังด้วยนะครับสำหรับพ่วงสัญญาณออกจากตู้นี้ไปหาลำโพงอีกตู้หนึ่งนะครับ ได้อย่างสะดวกแล้วก็ง่ายดายมากๆนะครับ และทางด้านหลังนะครับก็จะเป็นเพจของ power amp นะครับ ด้านในก็จะมีชุดขับลำโพงนะครับที่ฝังอยู่ในตู้เลยนะครับผม เวลาที่เราจะใช้งานนะครับ เพียงแค่เสียบปลั๊กเข้าทางช่องทางด้านหลังแอมป์เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เปิดสวิตช์ใช้งานได้เลยสะดวกมากๆ แล้วเพจตรงนี้ยังมีหน้าที่ช่วยระบายความร้อนนะครับจากภายในออกมาสู่ภายนอกแบบ passive cooling นะครับ และไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาความร้อนนะครับ เพราะว่าด้านในของ power amp เนี่ยเขายังมีพัดลมให้อีกหนึ่งชุดนะครับผม พัดลมตัวนี้จะช่วยเป่าระบายความร้อนชิปทางด้านในนะครับทำให้เปิดได้อย่างยาวนานต่อเนื่องนะครับผมและในส่วนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับที่ค่อนข้างเรียบหรูมากๆนะครับในการใช้งานเนี่ยถือว่าสะดวกมากๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันสามารถถอดประกอบแยกชิ้นส่วนได้ แล้วก็พกพาไปได้ในหลาย ๆ ที่นะครับตัวตู้เนี่ยก็มีขนาดเล็กกำลังดีนะครับไม่ได้เล็กมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเทอะทะนะครับผมสามารถแยกส่วนแล้วก็เอาไปใส่ในรถเก๋งได้สบายๆนะครับสำหรับคนที่ต้องพกไปนอกสถานที่บ่อยๆ หรือว่าจะต้องเคลื่อนย้ายบ่อยๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าสะดวกมากๆนะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับและยังมี option เสริมนะครับสำหรับใครที่ต้องการถุงคลุมนะครับหรือว่า ถุงเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ ตัวนี้ก็จะมีให้ซื้อเพิ่มอีกด้วยเช่นกัน โดยวัสดุโดยรวมนะครับ ตัวตู้คอลัมน์เนี่ยเขาจะทำจากพลาสติกเนาะน้ำหนักเบานะครับ และตัวเสาเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะครับผมตัวนี้เป็นโลหะเลยนะครับ ส่วนตัวซับวูเฟอร์นะครับจะทำจากไม้นะครับไม้อัดอย่างดีเลย เคลือบด้วยสีแบบระเบิดนะครับ ก็คือเป็นสีแบบลำโพง professional เลยนะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับตัวตู้เนี่ยได้เป็นอย่างดี และน้ำหนักโดยรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นตู้คอลัมน์ที่น้ำหนักเบามากๆนะครับผม และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงของเจ้าตัวนี้กันเลย
For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you. I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through, through it all.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเสียงของ จี สิบสอง นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าให้เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยที่ค่อนข้างครบถ้วนทุกย่านมากๆนะครับเสียงเบสเนี่ยมีความนุ่มนวลแต่ก็ยังมีความทรงพลังอยู่นะครับผมรวมถึงเสียงกลางที่มีความเนียนนะครับผมเวลาที่เอาไปเปิดในห้องเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้มีความชัดเจนมีความพุ่งมีโฟกัสของเสียงที่ค่อนข้างดีมากรวมถึงเสียงแหลมนะครับที่มี unit เอาไว้ขับเสียงแหลมโดยเฉพาะเนี่ยตัวนี้จะให้เสียงแหลมที่ค่อนข้างฟุ้งฟริ้งมีความใสมีความสว่างมากๆนะครับใครที่ชอบสไตล์เสียงที่ contour contour หน่อยนะครับก็คือมีการยกเบสยกแหลมขึ้นเล็กน้อยเนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับเอาไว้ฟังเพลงก็สนุกนะครับหรือว่าเอาไว้เล่นสดดนตรี folk song ก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครเอาไปใช้ในงานพูดตัวนี้ก็ตอบสนองย่านความถี่ของการพูดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจลำโพง River G สิบสอง ครับตอนนี้มีวางขายในตัวแทนจำหน่ายทั่วทั้งประเทศเลยนะครับผมสามารถไปติดตามกันได้หรือถ้าเกิดใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถทักมาที่เพจ เอ ที Pro Sound Shop ได้เช่นเดียวกันทางเรายินดีให้คำปรึกษาแล้วก็คำแนะนำกับทุกท่านครับสำหรับวันนี้ เอ ที ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เอ ที Pro Sound ร้านเครื่องเสียงชื่อดัง สินค้าครบครันทุกแบรนด์ดังต้องมี ลำโพง มิกเซอร์ ไมโครโฟน คุณภาพเสียงดีราคาโดนใจ เอ ที Pro Sound